หูฟัง Hi res ต่ำกว่าพันมีด้วยเหรอ ตัวนี้เลย ดูจบมีแจก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดภายใน 5 นาที
สับไข่สับไข่ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สับไข่สับไข่
นี่เลยครับ มีคนนะถามผมหูฟังต่ำกว่าพัน ตัวไหนดีสุดครับแพ้ว่าอยากจะตอบนะว่า น้องฮะ อยู่ในมือพี่แล้ว กับหูฟังที่เรียกว่าสเปคโคตรโกงนะครับ แล้วรู้สึกจริงไหมหรือแค่พูดเป็นไง มาดูกัน มันคือ SoundPEATS Mini HS Wireless Earbud นะครับโหกล่องดำหล่ออะบ้า ไม่ถึงพันมี 3 สีนะครับ นี่เลย นี่ 3 สีนะคนนี้เงาเข้าเยอะสุดเลยเห็นไหมสองอันนี้จากคนใน Facebook จากคนใน YouTube เดี๋ยวท้ายคลิปบอกนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไงได้ 2 ตัวนี้ Unboxing กันดีกว่า แถมหูไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กมาด้วย USB Type C มาให้ด้วยแบบตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับ SoundPEATS รุ่นอื่นนะ คือหลอกเกินราคาจริงดูสิ แต่มันต่ำกว่าพันได้ไงวะคราวนี้เสียงมันดีไหม ตัวนี้นะครับเปิดมาเนี่ย pairing ได้เร็วนะ มันเป็นบลูทูธ 5.3 sync แล้วก็ติดเร็วนะครับวิกว่ามันมีเสียงคำว่า connect ฟังก์ชันเหมือน SoundPEATS ทั่วไปนะครับ แตะ2ทีปุ๊บปุ๊บเพลงมาละปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดSiri ทำงานเลย ตัวนี้นะครับก็ยังใช้ชิปเซ็ตที่รองรับ LDAC ด้วย แล้วมันดีไง การที่หูฟังคุณรองรับ Hi res เนี่ยแปลว่ามาตรฐานมันสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังอะไรที่ไม่ใช่ Hi res เนี่ยมันก็โอเค เดี๋ยวลองฟัง Hi res Audio นะครับจาก Tidal โอเค มันอาจจะสู้ตัว 5-6 พันไม่ได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะ ถ้าไม่บอกว่านี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย blind test นะ ตัวเนี้ยราคา 3-4 พันอ่ะเขาได้ฟังแบบธรรมดาบ้างกับ iPhone นะครับ คือตอนแรกผมอ่ะก่อนที่จะลองแล้วมารีวิวให้ดูเนี่ย ผมลอง test ดูก่อนว่ามันดีจริงไหมวะ ไม่ถึงพัน พอฟังแล้วแบบโอเคมากๆเลย มากเกินไปจนรู้สึกว่าแบบถ้าตัวเนี้ยไม่ถึงพันแล้วทำได้ดีขนาดนั้นมันยกระดับมากๆนะครับ มีตัวอย่างเสียงนะครับไปฟังกัน เบสก็ถือว่าใช้ได้ได้ยินเสียงเบสอยู่ แต่มันไม่หนักแน่นเหมือนตัวแพงๆ เอาพูดตรงๆ เสียงกลางก็มีเสียงพุ่งๆมาชัดเจนดี คมชัดมากๆ แต่ความแหลมเนี่ยผมรู้สึกมันไปทางแหลมๆ ตัวนี้จะเสียงแหลมๆหนึ่งเก็บเสียงแหลมได้ดีนะครับ แล้วก็ฟังแล้วมันใสใช้ได้ คือเวทีเสียงนั้นก็คือพอดีคือได้ยินเสียงเครื่องดนตรีครบถ้วนย่านเสียงโอเคทีเดียวสำหรับราคาเท่านี้ตกใจนิดนึงก็แยกเครื่องดนตรีได้ดีครับภาษาโปรนิดนึงนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับหูฟังเนี่ยต้องไปลองที่ร้านดูนะครับแต่คือตัวเนี้ยผมก็บอกในความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าตั้งแต่ฟังหูฟังต่ำกว่าพันมาเนี่ยตัวนี้ถือว่าดีที่สุดตัวนี้มันเกือบเกือบพันเลยมัน 990 บาท ยังไม่รวมโปรนะ ก็ถือว่าทำราคาได้ดีมากนะครับ เป็นหูฟังตัวแรกเลยที่รองรับ Hi-Res Audio LDAC แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นคือเบาแบตอึด 8 ชั่วโมงนะครับ แต่ต้องฟังเสียงประมาณ 50%นะครับ ไม่ได้ฟังดังสุด ถ้ารวมกับเคสด้วยเนี่ยก็ 36 ชั่วโมง ฟังที่ประมาณ 50%แต่ถ้าฟังแบบแรงสุดและดังสุดเนี่ยนะ ผมว่าก็น่าจะประมาณ 6 ชั่วโมงน่าจะไปละวัสดุมีความพรีเมียมน้อยลง มันก็เป็นวัสดุแบบแนวด้านๆหมด ก็สวยดี และที่มันเจ๋งอีกคือต่ออุปกรณ์ 2 device พร้อมกัน อย่างเช่น iPad iPhone นะครับ หรือคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์ก็ switch device ได้เร็วดีไม่ช้านะครับ ไม่คิดว่าตัวต่ำกว่าพันมันทำได้ก็ถือว่าโอเค ที่ชอบก็คือมี Hi-Res Audio ชอบที่ Bluetooth 5.3 นะครับ Driver ก็มี 6.1 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มี AI noise cancellation ด้วย ตัวเนี้ยตอนที่ผมใส่ครั้งแรกเลยเนี่ย ใส่เข้าไปปุ๊บ มันแน่นมาก แน่นจนเหมือนนึกว่า ANC ทำงานอยู่ เสียงไมค์เป็นไงเวลาพูดประมาณ 7 เต็ม 10 ตัวไมโครโฟนเองนะครับ ก็มีระบบ AI นะทำงานได้โอเคแหละ
ดูมั้งดูมั้ง SoundPEAts Mini HS ได้ยินไหมเอ่ยเสียงชัดไหมคะ
ตัวจิ๋วอย่างนี้กันน้ำได้ IPX4 นะ IPX4 ก็คือนะครับเอาสเปรย์มองเฟอร์ชีตเอา นี่ประมาณนี้ได้ game mode ครับ delay ต่ำสุดก็คือ 60 millisecond เล่น Android ก็จะดีกว่า iPhone นิดนึง ตัวนี้นะครับ มันยังมีตัวที่เรียกว่า Single Mode กับ Twin Mode คือหลายครั้งอะที่เราทำงานอยู่เงี้ยเราอยากฟังสองข้างฟังข้างเดียว อยู่ในโรงพยาบาลฟังเขาเรียกชื่อเนี่ยก็ฟังหูฟังข้างเดียวทำบ่อยเหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมห่วงอย่างแรกเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะเบาเกินไปหรือเปล่าผมชอบฟังเพลงนะค่อนข้างดังนะ ยังไม่ได้ปรับ EQ เลยนะครับดังกว่าที่ผมคิดไว้ EQ ก็ปรับผ่านแอป SoundPEATS ได้เลย SoundPEATS นะฮะ Mini HS เนี่ยราคาไป 9.5 เลย ชื่นชมมากนะ เสียงเนี่ยถ้าเทียบกับราคาผมให้ 8.5 เทียบกับราคานะครับ Material เอาไปเลยประมาณ 7 การโทรศัพท์เสียงไมโครโฟนพวกนี้นะครับ ก็ประมาณ 7 เหมือนกันนะครับ ความอึดของแบตเตอรี่เอาไปเลย 8.5 ใช้ได้ น้ำหนักเอาไปเลย 8.8 แล้วกันมันเบาทีเดียวนะฮะ นี่ SoundPEATS ผมมีหลายรุ่นมากนะเนี่ย SoundPEATS ที่ผมมีเป็นหูฟังที่ไม่แพงที่ทำ performance ได้ดีมาก ตัวนี้ถือเป็นถูกที่สุดที่มี LDAC เพื่อนใน Facebook นะครับ ง่ายๆเลยฮะ กดไลค์วิดีโอกดแชร์นะครับ คอมเมนต์อะไรง่ายๆก็ได้ แล้วผมจะสุ่มจะ make sure ไม่ใช่ทีมงานผมเองที่ได้ไป <laughs> ทีมงานนักแบบ แต่ YouTube ก็ง่ายๆครับเขียนคอมเมนต์มานะฮะ แค่อย่าด่าพี่ก็พออยากเห็นพี่รีวิวอะไรบอกมา นี่ครับ YouTube Facebook จากอย่างอัน ชอบอะไรในช่องผมก็ใน YouTube ก็บอกด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรับไปเลย 1 ตัว